สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิปทั่วๆไปเนาะแฟนคลับอยาก อยากให้แม่หมออัดคลิปเกี่ยวกับฟ้าผ่า ฟ้าผ่าที่นคร นครวัดเขมรเนาะ จริงๆแม่หมอก็ไม่ค่อยได้รู้ประวัติอะไรมากมายเกี่ยวกับนครวัดเขมรเนาะ เห็นว่ามันก็มี มีชาวเน็ตมากมายเนาะ หรือผู้คนมากมายพูดว่า เอ้ย มันน่าจะเป็นคำสาปแช่งตั้งแต่สมัยพระเจ้าวรมันหรือเปล่า อ่าอ่ะฟ้าผ่าก็เกิดณวันที่เขาประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะบนตัวปราสาทในขณะที่ฝนตกอ่าฝนตกเห็นอ่าแม่หมอก็ไปดูข้อมูลในในเพจในเพจในอินเทอร์เน็ตใน ยูทูบ ในทั่วๆไปเนาะก็พอจะ อ่ารู้มานิดๆหน่อยๆว่าอ๋อมันน่าจะเกิดจากสมัยพระเจ้าวรมันเนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาเป็นลักษณะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กัน อ่าฆ่าล้างเผ่าเผ่าพันธุ์กลุ่มอ่าอะไรนะ กลุ่มอ่าเดี๋ยวแม่หมอดูก่อน รู้สึกว่าจะเป็นกลุ่ม กมิงคละหรือเปล่าถ้าแม่หมออ่านไม่ผิดนะ อ่าเหมือนเป็นลักษณะการฆ่าล้างล้างเผ่าพันธุ์มาแล้วเหมือนกับว่ามันมีช่วงหนึ่งที่พระเจ้าชัยวรมันเขาได้ดื่มน้ำสัตยาพิพัฒน์เหมือนกับว่ารวมชาติอ่ารวมชาติรวมชาติสยามไทยเข้าไปเนาะแล้วทีนี้ก็เหมือนสาปแช่งเอาไว้ว่า ลักษณะเหมือนกับการสาปแช่งว่าถ้าเกิดมีใครก่อกบฏหรือไม่ซื่อสัตย์ต่อต่อ ต่อคำมั่นสัญญาก็ก็ขอให้ น่าจะเป็นไปตามคำสาปนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ศิลาจารึกคำสาปนั้นจริงๆแล้วอ่ะมันคืออะไรก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่เหมือนว่าจะมีการการบิดมาจากคำสาปของ ปราสาทเมืองทาตมเนาะปราสาทเมืองทาตมนี้ก็เห็นว่ามีลักษณะการสาปแช่งคล้ายๆกับ คำสาปฟาโรห์อะที่แบบมีการฝังสมบัติอะไรไว้แล้วถ้ามีใครไปเอาสมบัติอะไรขึ้นมาก็จะต้องคำสาปหรือเปล่าแล้วเหมือนว่าก็จะมีการบิดคำสาปมาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันเห็นว่ามีคำสาปอยู่ประมาณเจ็ดข้อใช่ไหม ที่แม่หมอไปดูมาก็เห็นว่าคำสาปของพระเจ้าสุริยะวรมันพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กัมพูชามายาวนาน ก็เห็นว่า คำสาปคือ มีเจ็ดข้อนะจะลองอ่านให้ฟังเนาะอันนี้อยู่ที่ความเชื่อแต่ละบุคคลนะบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันมันเป็นแค่ฟ้าผ่าตามธรรมชาติอ่ะก็อาจจะเป็นได้เนาะแต่เราก็ฟังเพื่อความเพลิดเพลินความเพื่อฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ อ่าคำสาปเหมือนว่าข้อหนึ่งผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง ข้อสองผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่น อ่าข้อสามผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะมีส่วนร่วมในการฆ่าพี่น้อง อ่าข้อสี่ผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะต้องตกเป็นทาสของชาติอื่นตลอดไป ข้อห้าผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะเผชิญกับภัยพิบัติและความโกลาหล ข้อหกผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะ ไม่สามารถเอาชนะลูกหลานของเขาได้ ข้อที่เจ็ดก็คือผู้ที่ทรยศต่อพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งและลูกหลานของเขาจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลังและไม่สามารถก้าวหน้าต่อไปได้อืมอันนี้ก็ก็เป็นคำสาปที่เหมือนกับว่าถูกบิดมาจากในในคำสาปของเมืองอ่าตามเมืองธมหรือเปล่านี่ก็ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็คืออ่านอ่านให้ฟังเฉยๆทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าประเด็นอ่าเปิดไพ่ยิปซีในเรื่องของว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟ้าผ่านครวัดอะเป็นคำสาปจริงหรือไม่เนี่ยแม่หมอจะพูดถึงเรื่องของคำสาปคำสาปแช่ง คำสาปแช่งมันมีในทุกยุคทุกสมัยมาตั้งแต่อดีตโบราณกาลแล้วแหละค่ะจนณปัจจุบันถามว่าเฮ้ยมีคนสาปแช่งกันไหมมีขณะแม่หมออัดคลิปธรรมดายังมีคนสาปแช่งแม่หมอเลยเออด้วยความอคติก็ดีด้วยความเกลียดชังก็ดีชิงชังริษยาก็ดีมันเป็นกิเลสส่วนบุคคล แต่นี้คำสาปแช่งอะมันก็มีหลายหลายระดับนะ ถ้าคุณไปสาปแช่งผู้อื่น ด้วยเจตนาที่ไม่ดีแล้วบารมีของคุณน่ะต่ำกว่าผู้นั้นคำสาปแช่งทั้งหมดมันจะสะท้อนกลับไปหาผู้สาปเองนะอันนี้บอกไว้ก่อนดังนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าไปสาปแช่งใคร เอ่ออย่าไปสาปแช่งใครถ้าคุณไม่ใช่ผู้ที่ปฏิบัติสูงสูงจิตดีๆคือคนจิตดีดีเนี่ยเขาก็อาจจะไม่มานั่งสาปแช่งใครหรอก แต่ถ้าคนจิตอิจฉาริษยาแล้วมาสาปแช่งผู้อื่นแล้วคนนั้นเผอิญบารมีสูงกว่าคุณอย่างเงี้ยเอ้ยคุณโดนเต็มๆนะเข้าตัวคุณเต็มๆนะอันนี้ระมัดระวัง อ่ากรณีที่คนที่สาปแช่งสาปเพื่อบ้านเมืองเพื่อปกป้องบ้านเมืองอย่างเช่นบูรพกษัตริย์เป็นผู้คำสาปเอาไว้ ถามว่าเฮ้ยมันแก้คำสาปได้ไหม คนธรรมดาธรรมดาจะไปแก้คำสาปนะคงไม่ได้เนาะด้วยบารมีนะมันต่างกันดังนั้นอ่าหนึ่งคนที่จะไปแก้คำสาปได้ก็ต้องเป็นลูกหลานของบุรพกษัตริย์ณสมัยนั้นๆซึ่งจะต้องเป็นลูกหลานจริงๆแล้วลูกหลานเขาจะต้องมีมีจิตที่อภัยทานจริงๆนะคะแล้วจึงจะไปทำพิธี บวงสรวงนะคะต่อต่อบุรพกษัตริย์ต่อบรรพบุรุษของเขาในอดีตกาลรวมไปถึงบูชาให้รู้ถึงเทพพญาฟ้าดิน สิบหกชั้นฟ้าเนี่ย ให้ได้รับรู้เพื่อที่จะถอนคำสาปนั้นๆหลังจากถอนคำสาปนั้นๆก็คือผู้ที่ตกอยู่ภายใต้คำสาปนั้นๆจะต้องอยู่ในศีลในธรรมด้วยนะ อ่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ถ้า ถ้าคนที่ถอนคำถ้าคนที่สาปเอาไว้เป็นเจ้าเมืองอ่ะแบบลักษณะแบบเนี้ยพระเจ้าชัยชัยชัยวรมันใช่ไหมสุริยะวรมันอืม แล้ว พราหมณ์ต่างๆที่เขาเห็นในข่าวว่าทำพิธีกันน่ะคุณเป็นแค่คนธรรมดาบารมีอาจจะยังไม่ถึงเนี่ยคุณไปถอนคำสาปเขาเนี่ยไม่ได้นะคะ อ่าด้วยบางครั้งคนที่ถอนคำสาปในยุคสมัยนั้นเขาอาจจะเป็นเป็นระดับมหาเวทระดับสูงและปกติเวลาคำสาปหรือการทำพิธีโหราจารย์โหราศาสตร์ทำในสมัยสมัยยุคแต่ละยุคที่เป็นระดับชนชั้นสูงๆระดับกษัตริย์เนี่ยเขาจะทำไว้หลายชั้นนะคะคุณไม่ใช่ว่าคนธรรมดาเนี่ยจะไปถอนได้อ่านอกจากคนที่เกี่ยวข้องกับบ้านเมืองหรือคนหนึ่งคนที่จะต้องมีมีผลหรือมีต่อมีเข้ามาปกครองบ้านเมือง จึงจะไปถอนคำสาปและต้องเป็นผู้ที่มีบุญบารมีสูงนะ ปฏิบัติอยู่ในทางสูงจึงจะไปถอนคำสาปนั้นได้ กรณีที่ไม่ใช่ลูกหลานนะอันนี้บอกไว้ก่อนอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเขาสาปในเรื่องของวัตถุมงคลเอาไว้ ของมีค่าเครื่องประดับที่มันมีมูลค่าสูงๆและถ้าเขาสาปแช่งเอาไว้ซึ่งคนสาปแช่งเนี่ยคงไม่ใช่คนระดับธรรมดาอยู่แล้วเนี่ยการที่คุณเอาของของเขาไปเนี่ยมันจะต้องคำสาปไปตลอดนะคะดังนั้นถ้าจะถอนคำสาปได้คุณก็ต้องเอาของหรือวัตถุนั้นๆน่ะกลับคืนสู่สถานที่เดิมหรือเจ้าของเดิมและทำพิธีแบบว่าขออภัยเขาด้วยนะคะ นั่นน่ะคำสาปมันจึงจะจบสิ้นได้ อันนี้ว่ากันเรื่องของคำสาปตั้งแต่ธรรมดาไปจนถึงระดับชั้นสูงๆเนาะแต่ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล ไม่จำเป็นก็อย่าไปสาปแช่งใครนะคะเพราะคำสาปแช่งนั้นคุณไม่รู้หรอกว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เป็นรูปของฆราวาสก็จริงแต่จริงๆเขาอาจจะปฏิบัติจนบรรลุแล้วก็ได้ซึ่งคุณไม่สามารถที่จะเห็นได้อยู่แล้วถ้าคุณไม่ได้บรรลุอะไรดังนั้นการที่คุณไปสาปแช่งใครเนี่ย จะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีนะหรือร่วมสาปแช่งก็ดีเนี่ยผลมันจะสะท้อนกลับหาตัวคุณเต็มๆนะคะ อันนี้เราก็เตือนเตือนกันเอาไว้ก่อนเนาะอาทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่ยิปซีนะคะก็ฟังไว้เป็นเป็นเป็นอะไรดีนะเป็นนิทานก็ได้ฟังไว้เป็นเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความบันเทิงก็อย่าได้ไปจริงจังกับมันมากมายนักเนาะเอ่ออย่าได้จริงจังถึงขั้นแบบคอมเมนต์ในเชิงอคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ฟังไว้เพื่อความสนุกสนุกนะแม่หมอก็ลงมาแค่ส่งสารนะเล่า สิ่งต่างๆให้คุณฟังให้คุณคลายเครียดให้คุณสนุกสนานให้คุณผ่อนคลายเนาะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของแผ่นดินไหวและเรื่องของภัยน้ำธรรมชาติให้มากๆนะเพราะว่าตาทิพย์แม่หมอเห็นตั้งแต่ปลายปีก่อนว่าเฮ้ยกิ่งกิ่งกิ่งลิ้นจี่จักรพรรดิอะ ลูกจักรพรรดิลิ้นจี่มันโตแล้วนะกินได้แล้วอะกิ่งใหญ่เท่าท่อนแขนอ่าแม่หมอนี่ราคากิ่งใหญ่ๆมันพัดปลิวไปแรงและเห็นลมมันแรงแบบพายุขนาดใหญ่มากเลยอ่ะก็ระมัดระวังน้ำฝนพายุรวมถึงแผ่นดินไหวในปีนี้ให้มากๆนะคะ อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะก็เล่ากันพอสังเกตแม่หมอก็ไม่ค่อยรู้ประวัติอะไรถ้าอ่านผิดอ่านถูกหรือเอ่อเล่าอะไรที่ผิดไปบ้างก็ขออภัยนะคะคุณก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านในในในโลกโซเชียลเนาะหาหาข้อมูลในโลกโซเชียลเองอ่ะเรามาเน้นเปิดไพ่กันดีกว่าว่าไพ่จะบอกเราว่ายังไงบ้างนะว่า อ่าฟ้าที่ผ่า อ่านครวัดเขมรในที่ผ่านมาเนี่ย เป็นคำสาปจริงหรือไม่นะคะ หน้าไพ่ชุดนี้บุรพกษัตริย์ในอดีตเป็นผู้มาอ่านให้นะคะแม่หมอเห็นเป็น องค์เหมือน หน้าหน้าตาคล้ายๆกับองค์รัชกาลที่หนึ่งอ่ะปกติบุรพกษัตริย์ก็อยู่กับองค์แม่หมอเนาะ อ่าน่าจะ องค์ที่หนึ่งนะคะองค์ที่หนึ่งหน้าตาเหมือนแม่หมอจะจำได้จากจิตที่เห็นหน้าตอนเนี้ย อ่ะเผื่อท่านจะมาจะมาช่วยช่วยปลดล็อก แต่ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ เชื่อไม่เชื่อเป็นเรื่องส่วนปัจเจกบุคคลนะคะ ไหนดูซิ เป็นอย่างไร King of Swords เรื่องของกษัตริย์เลย <laughs> พระเจ้าตัวแทนพระเจ้าพระเจ้า สุริยะวรมันที่หนึ่งนะคะ อ่าฮะโอ้คนหนาวลูกตามด้วยเลย <laughs> เปิดไพ่มาใบแรกนี่เราคนหนาวลูกตามเลยนะคือแม่หมอนี่แหละผู้อ่านคือโอ้ The Empress อืม สี่ไม้เท้ามันเป็นเรื่องของชนชั้นสูงเรื่องของย้อนสมัยไปในอดีตจริงๆนะคะ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานเรื่องของบ้านเมืองนะคะเรื่องของบ้านเมืองสิบดาบเอ่อสิบดาบมันมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กัน ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ถ้าถ้าพูดถึงเราไปดูในประวัติศาสตร์นะที่เขาเขียนเขียนมามันก็เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ระหว่างรัฐบาลจริงๆนะคะกลุ่มอะไรนะกมิงคละใช่ไหมแม่หมออ่านอ่านถูกหรือเปล่าชื่อนี้ จนสุดท้ายพระเจ้าชัยวรมันก็ได้ก็ได้ปราบปราบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สำเร็จอะ และก็เหมือนว่า ก็เป็นไปตามประวัติศาสตร์ที่เราที่เราสามารถที่จะหาอ่านได้เนาะมันเป็นเรื่องของบูรพกษัตริย์มันเป็นเรื่องของสองเมืองที่ได้ทำสัญญาทำสัญญาเอาไว้ด้วยนะคะคือมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาหลายยุคหลายสมัยนะคะจนกระทั่งถึงพระเจ้าอ่าวรมันเนี่ยค่ะเขาก็สามารถที่จะปราบ ปราบ กลุ่มเขาเรียกว่าต้องเรียกว่าเป็นกลุ่มกบฏนะกลุ่มที่ผิด ผิดคำมั่นสัญญากันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ สุดท้ายก็สามารถที่จะปราบจนสำเร็จได้จนมีการตายตายยกเลยเป็นเป็นเวลายาวนานมาแล้วนะคะ โอ้มันมีการสาบทสาบานการดื่มน้ำสัตยะร่วมสาบานกันนะคะว่าอาจจะรวมกลุ่มรวมรวมชาติกันอ่ารวมกลุ่มรวมชาติกันนะคะแล้วมันรวมกลุ่มรวมชาติกันแล้วเราจะต้องซื่อสัตย์ต่อกันเราจะเราจะรวมชาติเป็นแผ่นดินที่แบบอ่า สร้างบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองอะไรแบบนี้แต่น่าจะมีกลุ่มคนที่ ที่ ผิดคำสาบานเกิดขึ้นเนาะแม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่ามันถึงได้มีผลต่อต่อเหตุฟ้าผ่ารอบนี้ได้เอาเป็นว่ามันมีการดื่มดื่ม ดื่มน้ำสัตยาบันร่วมแผ่นดินกันอยู่นะคะหลังจากที่ที่มีการปราบกลุ่มกบฏตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาจจะมีการเหมือนกับบันทึกเอาไว้นะคะบันทึกอาจจะเป็นลักษณะคำพูดหรือมีใครมาจดเป็นข้อความไว้ก็แล้วแต่นะคะแต่เหมือนกับก็ได้มีการมีการ เขาเรียกว่ายังไงอะหนึ่งดาบ มีการสาบทสาบานกันเอาไว้อะค่ะหรือมีการพูดกล่าวกันเอาไว้ว่าเออ จะต้องซื่อสัตย์ต่อกันจะต้องอันโน้นอันนี้อันนั้นอันนั้นนะคะถ้าหากว่าผิดคำมั่นสัญญาใดๆก็อาจจะต้องเกิดความวิบัติต่อผู้ที่ ผิดคำมั่นสัญญานั้นๆคือระดับกษัตริย์ชนชั้นสูงอะที่เขา ดื่มน้ำสัตยาบันร่วมสาบานร่วมแผ่นดินกันนะถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ผิดคำมั่นสัญญาต่อกันนั้นก็ขอให้ แผ่นดินนั้นเกิดความวิบัติไปสู่ลูกหลานของเขาเนี่ยสืบชั่วลูกหลานของเขานะถ้าตามหน้าไพ่นะแม่หมออ่านตามหน้าไพ่เนาะก็ไม่ค่อยรู้ประวัติศาสตร์ดังนั้น เอ่อถ้าถามว่า คำสาปแช่งมีจริงไหมแม่หมอเป็นคนหนึ่งนะที่เชื่อเรื่องในเรื่องของคำสาปแช่ง นะคะ แต่แต่ถามว่า แต่ถามว่ามันสามารถที่จะแก้ไขคำสาปแช่งนั้นๆได้ไหม เพจเอาค่ะแปดไม้เท้าอย่างที่แม่หมอบอกไปว่าการที่จะไปลบล้างคำสาปแช่งนั้นได้หนึ่ง ผู้ที่ผิดคำสาบานน่ะเขาจะต้อง เขาจะต้องไปทำพิธีขอโทษ แล้วก็ต้อง เปลี่ยนนะคะถ้าเขาเปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นดีเปลี่ยนมาเป็นยึดในคำมั่นสัญญาที่มีให้กันเอาไว้ในตั้งแต่อดีตกาลเชื่อว่าคำสาปตรงเนี้ยมันจะไม่เกิดอะไรไงมันจะค่อยๆเลือนลางหายไปเอง ในกรณีนี้อ่านี่องค์เขามาสื่อให้ลักษณะแบบนี้นะว่าเฮ้ยถ้าเกิดยังไงแล้วเนี่ยถ้าลูกหลานเขาสำนึกผิด สำนึกผิดอ่าไม่ผิดต่อคำสาบทสาบานแล้วหันตัวกลับกลับตัวกลับใจอ่ะมาเป็นคนดีมาเป็นรักรักกันอ่ะเหมือนเดิมมาค่ะ คำสับสาบานนั้นอ่ะมันก็จะไม่เกิดผลแล้วมันก็จะถูกเลือนลางหายไปเองได้ เออเขาบอกแบบนี้นะ เออแต่ทีนี้ถามว่าจะทำได้หรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่อันเนี้ยอยู่ที่ว่าเนี่ยแปดดาบก็อยู่ที่ว่ามันจะสามารถที่จะทำได้ไหม ทำได้ไหมก่อน ถ้าทำไม่ได้มันก็จะยังคงเป็นสิบดาบมันก็จะยังคงเป็นแปดดาบ คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นคำคำที่ผูกมัดเอาไว้ถ้าตามหน้าไพ่เนาะเขาจะบอกว่ามันเป็นคำสาบานที่ผูกมัดเอาไว้ผูกบ่วงมัดเอาไว้ว่าเธอจะต้องปฏิบัติตามนี้ร่วมกันนะถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้ร่วมกันอ่ะเธอจะมีอันเป็นไปสืบชั่วลูกหลานพูดง่ายๆว่ามันก็คือคำสาปแช่งจะบอกว่าเป็นคำสาปแช่งก็ดูจะดูจะแรงเกินไปเนาะแม่หมอว่าเป็นคำสาบานร่วมกันที่ผูกพันธนาการเอาไว้ดีกว่านะคะซึ่งจะต้องปฏิบัติให้ได้อะเหมือนเราสองคน จะทำธุรกิจร่วมกันเราเซ็นเอกสารลงนามร่วมกันว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อกันถ้ามันไม่ซื่อสัตย์ต่อกันก็ขอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะต้องมีอันเป็นไปชั่วลูกชั่วหลานนะมันเหมือนเป็นคำที่ เอ่อเราทำสัญญาร่วมกันเอาไว้แต่มีข้อผูกพันที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเขารับร่วมรับรู้ด้วยมากกว่าเนาะบุรพกษัตริย์ในอดีตอ่าก็ดี อ่าขุนศึกในอดีตก็ดีเขาร่วมรับฟังในที่นี้ด้วยไงจะเป็นลักษณะแบบนั้นทีนี้ถ้ามีฝ่ายใดที่ทำผิดทำผิดต่อข้อตกลงที่ลงนามในสัญญาณขณะนั้นๆน่ะ ก็ จะต้องเกิดความวิบัติเกิดความไม่สามารถเจริญรุ่งเรืองได้เกิดความที่มีแต่ มีแต่สิ่งที่ไม่ดีต่อลูกหลานสืบต่อไปนะคะ น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ แต่อย่างที่บอกว่าเฮ้ยแก้ได้ไหมวิธีการแก้ก็พูดมาแล้วเนาะหนึ่งก็คือ ให้กลับมารักษาคำมั่นสัญญาที่มีให้ไว้ณตอนที่ดื่มน้ำสัตยาบันร่วมสัญญากัน สองก็คือให้ ให้ให้ให้บุตรหลานไปทำพิธีแต่แม่หมอมองว่าการที่บุตรหลานจะไปทำพิธีถ้ายังผิดข้อตกลง ในตามคำมั่นสัญญาเขาก็ไม่ยินยอมอยู่ดีนะคะแปดดาบอ่ะสมมติว่าไปเจอลูกหลานของอ่าพระเจ้าอ่า ชัยวรมันเนี่ย แล้ว ลูกหลานถอนคำสัญญาให้ก็จริงแต่คนก็ยังไม่ซื่อสัตย์ไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้นะคะ บูรพกษัตริย์ในอดีตที่เขาได้ ได้ได้ได้ร่วมสาบานกันเอาไว้แปดดาบเขาไม่โอเค คือยังไงเขาก็ไม่โอเคนอกเสียจากว่าลูกหลานเขาจะกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีแล้ว ทำตามคำมั่นสัญญา ที่มีให้กันเท่านั้นจึงจะปลดล็อกได้นะคะจึงจะปลดล็อกได้ เอ่อมันเป็นเรื่องของบุรพกษัตริย์ในอดีตเนาะ ต้องบอกว่าเจ้าเมืองในอดีตก็แล้วแต่นะ ดังนั้นคนสามัญชนทั่วไปพราหมณ์ทั่วไปปัจจุบันที่ยังมีกิเลสอยู่เนี่ยคุณไม่ได้พราหมณ์คุณไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วคุณไม่ได้บรรลุอรหันต์อะไรอยู่ดีๆคุณจะไปปลดล็อกปลดล็อกคำสาบานของเขาเนี่ยมันทำไม่ได้นะมันผิด ผิดเขานะคะ มันก็คล้ายๆกับผิดครูอ่ะ มันไม่ได้ไง เขาก็จะลงโทษนะคะ เขาจะลงโทษ ดังนั้น เอ่อ เออ อย่า อย่าไปพยายามทำตรงนั้นน่าจะดีกว่า สู้แทนที่จะพยายามไปถอนคำสาปอะไรตรงนั้นน่ะ สู้ให้บุตรหลานน่ะ บุตรหลานประชาชนในประเทศอ่ะ หันมา อยู่ในศีลในธรรมอ่ะ หันมา The Temperance สี่ไม้เท้าและหนึ่งดาบอ่ะ หันมาปฏิบัติอ่ะ ปฏิบัติด้วยความจริงใจด้วยความซื่อสัตย์ตามที่ได้ อ่า มั่นสัญญาไว้อ่ะ สัญญาเอาไว้ อันนั้นอาจจะเป็นการปลดล็อกที่แท้จริงนะคะ เออ The High Priestess สามไม้เท้า ที่สุดแล้ว ที่สุดแล้วก็ต้องบอกว่า เอ่อ ตราบใดที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบุคคล ในเรื่องของคน ในเรื่องของประชาชนในประเทศให้มันดีขึ้น ให้มันถูกต้อง อ่า ก็ยังจะเป็นอย่างนี้ค่ะ <laughs> ก็ยังจะเป็นอย่างนี้ The High Priestess ก็ยังจะเป็นอย่างนี้ และบุรพกษัตริย์ในอดีตเขาก็ยังจะเฝ้ามอง เฝ้ามองเหตุการณ์อยู่อย่างนี้นะคะ เพราะสิ่งที่เขา เขาลงนาม เขาสัญญาไปแล้ว หรืออย่างที่เราพูดพูดกันว่ามันคือคำสาปแช่งก็ดีเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาแก้ไขหรือมาถอนคำสาปถอนคำพูดได้ เพราะมันพูดไปแล้วในอดีต เขาก็ได้แต่เฝ้ารอ เฝ้ารอว่าวันหนึ่งนะ วันหนึ่ง เอ่อ คนในประเทศชาตินะเขาจะระลึกได้ เขาจะรู้สึกสำนึกได้ แล้วกลับมา อ่า เป็นคนดี กลับมาทำตามเงื่อนไขหรือข้อตกลงที่ได้สัญญาไว้ กลับมารวมเป็นชาติหนึ่งเดียวกันที่ ที่สมัครสมานสามัคคีกันนะคะ ดังเดิมเขารอคอย เขายังรอคอยวันนั้นว่ามันจะมีวันนั้นเกิดขึ้น แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ โอเค อันนี้ก็แม่หมอสื่อตามหน้าไพ่ให้คุณฟังเนาะ ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ฟังไว้เพื่อความเพลิดเพลิน ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ ถ้าแม่หมอพูดผิดอ่านผิดเอ่ยชื่อเอ่ยนามผิด ก็ต้องขออภัยอย่างสูงณที่นี้นะคะ